ว้าว บ่กินแต่ก็นั่งเฝ้าโจ้เนาะ เพิ่นเฮ็ดแล้วเบิ่งแหน่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งติ โอ้
อยากกินนำ
หาผู้ใดอยากกินนำเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้กำลังหลาย อันนี้นะสาใส่หยังมา ใส่ลอกเหรอ ใส่ตุ่ม ใส่ตุ่ม เพิ่นว่าเพิ่นใส่ตุ่ม เอ้ย เอ้ย เอาเกลือเพื่อให้มันหยัง เพื่อให้มันตายบ่ เอาเกลือใส่เพื่อให้น้ำคาวมันออก เอ้ย เฮาบ่กินเด้อเอี่ยน แต่ว่าเฮาก็สิถ่ายสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ ผู้ใดกินเอี่ยนนะจ๊ะ อันนี้น้าเพิ่นใส่อิหยังนะสา ใส่ลอกเหรอ ใส่ลอกหรือเฮ็ดอิหยังจั่งใดเอา ตัวบักใหญ่เลย ยายกินไหมเอี่ยนเนี่ย
กิน
ยายกินเอี่ยนนะ แต่ว่าหลานไม่กินนะคะ บางคนก็กินเด้อ พ่อใหญ่ก็บ่กิน แต่ว่าน้ากิน แม่ใหญ่กิน พ่อกิน แม่บ่กิน ข้อยก็บ่กินเด้อ ใส่น้ำปลา
น้ำปลาม่วงน้ำปลา
อ๋อ มะขามเปียก ข้างนอกก็มา ข้างใต้เตาก็มีประโยชน์นะ นี่คือหัวหอม นี่ นี่ เขาไปเมืองเหมิด เขาบ่ทันมา อ้าว มือช่วยนะเนี่ย หอมกระเทียมลงไป น้ำบกไปสองยกแล้ว ว้าว ว้าว ปานงูเอาโลด ปลาไหลต้มเปรต
โคตรหรอวะ
โคตรเลย แต่ว่ามันบ่ทันได้เปื่อย
เออ ข้าวเดียวกัน
ปรุงเอา นัวไผนัวมัน แซ่บไผแซ่บมัน เพิ่นว่า
ในร้านบ่เข้ามาบ่ วัดแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ มีผักแพว แล้วก็ผักอีตู่ไทยนะคะ หรือว่าใบกะเพราเนาะ ใส่ลงไป โคมลง หอมผักแพวมาก ว้าว นี่จ้า นี่จ้า นี่ ปลาไหล โอ้ย โอ้ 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 หอมอยู่ เป็นตากินอยู่ แต่ว่าข้อยก็บ่เคยกินเด้อจ้ะ ว้าว บ่กินแต่ก็นั่งเฝ้าโจนว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิ่งแหน่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งติ โอ้
อยากกินนำ
หาผู้ใดอยากกินนำเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้กำลังหลาย อันนี้นะสาใส่หยังมา ใส่ลอกเหรอ ใส่ตุ่ม ใส่ตุ่ม เพิ่นว่าเพิ่นใส่ตุ่ม จากนาเฮาเอง ธรรมชาติล้วนๆ เด้อจ้าเด้อ ถ่ายทอด ผู้ถ่ายก็ถ่าย ผู้กินก็กิน ผู้บ่กินละก็แล้ว
ผู้กินบ่กินก็ถ่ายแค่นั้น
เย้ยปานงู